สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้นะครับเดินทางมาไกลพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลายนะครับปู่โนนสวรรค์ ครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ปูกระยำคักกับบ่าวเฒ่านะครับ หาศูนย์ดับเด้อปูวา นะครับ ดับแม่นพี่น้อง ดับตามสูตร ดับมาแล้วหลายงวด นะครับ เลขเด่นก็ถือว่าเดินดี นะครับงวดที่ผ่านมาปูให้เด่นสองกับเก้า เก้ามาแปด เก้า นะครับแต่ว่าจับคู่บ่เขานะครับ เอฟ ซี นะครับถามกันมาเยอะนะพี่น้องเนาะพาเดินทางมาแล้วครับท่ามกลางฝนก็ยังตกตลอดทางพี่น้อง เดินทางเจอฝนทั้งวันนะครับผมฝนก็ยังตกยังท่านได้หยุด นะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมนำกันครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปูจะดับตัวใดจะเด่นตัวใดพี่น้อง นะครับ ดับที่ว่าดับแม่น ดับมาแล้วหลายงวด แปดเก้างวดแล้ว <coughs> นะครับ เข้าไปฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาละครับท่านผู้ชม
เจริญพร
สาธุบุญกับ คุณไก่นะครับ จากฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับ ฝากมาทำบุญน้ำปูสาธุ
เจริญพรอายุวรรณะสุขังพลัง
ครับ ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ปังปัง
นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับผม อ่า นะครับ เด่นกับแม่นอยู่นะปูนะ
เนี่ย
วิ่งสองกับเก้าบนล่างพี่น้องเลขเด่น เน้นคักเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเน้นเก้าเจ็ดมาเก้าแปดแปดเก้า อันนี้งวดที่ผ่านมานะปู
นี่ก็ศูนย์สองฮะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งเด้อ
ครับปูกระยำอยู่พี่น้องมากโค้งสุดท้ายปูว่าเพิ่มศูนย์สองไว้แน่นี่ครับเห็นป่ะครับ ปูว่าก็เพิ่มไว้แน่ นะครับ มาศูนย์สามปูคือบอกว่าศูนย์สามหลด
เอ้า มันมันจักงวดแล้วแต่มันมา มันผิดแต้มหนึ่งนี่
ดับท่านผู้ชม ปูว่าจะดังจะเด่นมาได้ไสครับดับตามสูตรศูนย์ห้างวดที่แล้วดังคักศูนย์ห้าเก้าหนึ่งดังคัก นะครับ ดับบอมาอีหลีพี่น้อง จักงวดแล้วปูว่ามันเก้างวดสิบงวดแล้วครับเลขดับเนี่ย
เก่าแล้วเก่า
เก้างวดแล้วนะปูเนาะ
เก่างวด
เก้างวดติดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เก่างวดเนี่ย
ดับอยู่เก้างวดติด ป๊าดปูทั้งนี้ฝนตกแห้งบ่น้ำคือแพร่พามอยู่
แห้งอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานก็แห้งมาครับผมป๊าดน้ำไหลตัดตัดพี่น้องทั้งนี้ นะครับ เป็นยังไงปูงวดนี้
งวดนี้ดิ
ได้แล้ว เอา นี่ท่านผู้ชมได้แล้วปูว่า โอ้แต่ว่าปู คือดับเลขมักผมอีกแล้ว
เดี๋ยวมันมาก มันมากจะช่วยยังไงนะ
ดับเลขมักบ่าวเฒ่าอีกแล้วพี่น้องอุ้ยแต่ว่าตัวเด่น
ดับตาม
ตัวเด่นคือถือใจบ่าวเฒ่าเดี๋ยวปูบันเนี่ย
นับตามสูตรเด้
อ่า อ่าตัวเด่นคือถูกใจบ่าวเฒ่าแท้ท่านผู้ชมนะครับ ตัวเด่นไหม อ่า วิ่งหนึ่งกับเก้าบ่ปูวันเนี่ย
แม่น
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวง่ายๆให้ หนึ่งกับเก้าเลขติดมีตัวใดเนี่ยปู
หนึ่งสี่ห้าเก้า
หนึ่งสี่ห้าเก้า
สี่เก้าก็ดับแบบนี้
สี่เก้าดับบ่ปู เอา
ดับ
สี่เก้าเก้าสี่ดับคือเขียน ปูคือเขียน
มันมันบ่นั่นก็ตัดดอก
ตัดออกบ่ปู
แม่น
อ่า เก้าสี่ดับ
เก้าสี่มันดับ
เก้าสี่ดับปูว่าตัดเลย <laughs> อ่า สามตัวตัวไหนเนี่ยปู
สี่เก้าห้าสี่หนึ่งห้า
สี่เก้าห้าสี่หนึ่งห้าเป็นเป็นห้าเก้าสี่นี่บ่ได้มาปู
เน้น แมน
เป็นห้าเก้าสี่ไม่ได้เก้าสี่ติดดับ
อืม
สี่หนึ่งห้า โอ้อันนี้วงกลมให้เลยติปูนี่
วงกลมเลยตัวนี้
นะครับ หลักหนึ่งคือหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่มาได้ติปูนี่หนึ่งหนึ่ง
มาได้
ครับ
เห็นว่าสันซีซีสุดนั่น
อืม ครับผม
เราถามว่ามันมันมันสิมาบ่พูดซีซี
อืม
มันก็มาได้
ครับผม หลักเก้าเก้าห้าเก้าหก เก้าสี่เก้าเก้าเก้าสี่ปูว่าตัดท่านผู้ชมติดดับเนี่ย
อืมตัดติดดับ
อ่าสามตัวสี่เก้าห้าได้แต่ห้าเก้าสี่ไม่ได้
สิบเก้ามาได้บ่มาได้ เนี่ย
หนึ่งเก้ามาได้
หนึ่งเก้ามานำกันได้
ครับ
เออ
เน้นคักๆวงกลมให้คือให้ตัวเดียวเลยบอกปูสิบห้าเนี่ย
นัด แอน
ตัวไอ้ทารักเก้านี่คือ
ตัวร่อง
เก้าห้าบ่วงบ่ปูเก้าห้าเนี่ย
มันเกิด พ่อปันกันละห้าสิบห้าสิบเนี่ยสิบห้ากับเก้าห้า
เอาบ่เอาวงให้ในปูถ้าพ่อปั่นกันวงไอ้เก้าห้าจะได้วงให้เพิ่นสองเพิ่นจะได้เพิ่นจะได้เน้น นะอุ้ยถือใจบ่าวเฒ่าพี่น้อง อ่าแต่ว่าหา
สองสองตัว
ดับหาศูนย์ศูนย์หาบ่าวเฒ่าอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ท่านผู้ชม
เห็น บ่าวทองงวดก่อนนี่ว่าจังได๋ซั่นน่ะ
งวดที่แล้ว
ผู้ใดเปลี่ยน
ก็ว่านี่แหล้วเห็นว่าท่านผู้ชมงวดที่แล้วเนี่ยนี่ งวดที่แล้วก็ว่าหาศูนย์ศูนย์หานี่แหละ
เออ
ปูก็ว่าดับ อ่าท่านผู้ชม
มันมาดับนับดับตามสูตรเด้
อ่าดับตามสูตร
เอาตามสูตร
ดับเก้างวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเด่นให้เด่นให้สิบห้ากับเก้าห้าที่ปู
แม่น
สิบห้ากับเก้าห้าพี่น้อง อืม นะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วิ่งหนึ่งกับเก้านี่มาด้วยกันได้
มาด้วยกันได้
ครับ มาน้ำกันได้ผู้ว่าเลขติดนะครับผม เลขติดหนึ่งสี่ห้าเก้า เลขติดงามเถอะปู อืม
จังหวะ
ครับ สี่เก้าห้า มาได้แต่เป็นห้าเก้าสี่มาไม่ได้บอกปู
มาบ่ได้
หนึ่งกับเก้าเด่นซ้ำกันป่ะครับผม
ท่อกัน
เด่นซ้ำกันท่านผู้ชม สามตัวสี่เก้าห้า นะครับแล้วก็สี่หนึ่งห้า สองตัวนะครับสองตัวปู่จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าห้า เก้าหก นะครับเก้าสี่นี้ปู่ให้ตัดแล้วก็เก้าเก้า นะครับบ่าวเฒ่าก็จะเขียนตามปูได้พี่น้องเด้อ นะครับวงให้สองคู่ หนึ่งห้ากับเก้าห้าเก้าสี่นี้ตัด สามตัวนี้เน้นทั้งสองหางเลยบอกปู
เน้นทั้งสองหาง
ครับเน้นทั้งสองหางนะครับดับตามสูตร ดับไปกลับนะปูนะ
แม่น
ท่านผู้ชม สามสี่สี่สาม สามสี่สี่สามห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ห้าหกหกห้า นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็สามแปด สามแปดแปดสาม
สี่เก้าเก้าสี่
สี่เก้าเก้าสี่นะท่านผู้ชมบนล่างอันนี้ดับบนล่าง ดับตามสูตร นะครับดับกลับ ไปกลับท่านผู้ชม เอฟ ซี รอ ถามกันมาเยอะ <laughs> ว่าเมื่อใดบ่าวเฒ่าจะมาหาปู
อืม
พี่น้อง นี่ครับเอาบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม อ่ะ เห็นชัดป่ะเอาของปูออกให้เบิ่งของบ่าวเฒ่าเอาตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง นะครับนี่ เทียบของเก่าให้เบิ่งนำท่านผู้ชม เหล็กเด่นเหล็กวิ่งปูนี่แม่น
มัน
อ่า
มันคือลักษณะของปูน่ะเลขเลขปูน่ะมันจะขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
มันบ่บ่บ่เกินนั่น
อืมบ่เกินนั่น
อืม
อืม
คันบ่มาก็บ่มาเลยคันคันมาก็เฉียดไปแต้มหนึ่งจังซี้
อืม ครับ ครับ
คือปูให้เน้นเน้นให้ศูนย์สองจังซี้
ครับ
มันก็ผู้อันนั้นก็คันผู้ฉลาดก็ซื้อขึ้นซื้อลงมันมันมันขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งจังซี้แหม
ครับอืมเก้าก็ได้เก้าเจ็ดก็มาแปดเก้าเนาะปูเนาะ
แม่น
ศูนย์สองก็มาศูนย์สาม อ่าท่านผู้ชมนี่ของเก่า
คือ คืออัน อันนี้คือกันนี่งวดงวดก่อนนี่คือกันนี่
มาตาเลขเด่น มาแต่เก้า
เลขติดนี่บ่ขาดดอกเลขติดนี่
ครับผม อืม
ตัวก้อนเนี่ยมันเกิดอีหยังแล้วมันมันโอ้อันนี่ตัวเก่าสุดสี่หนึ่งเห็นบ่นี่
ครับ
มันออกสามหนึ่งเห็นบ่
ครับ
มันก็ลงตัวหนึ่งเห็นไหมสามไอ้มันลงสามหนึ่งมันออกอีหยังล่ะมันมันออกศูนย์สี่บ่
ครับ
นี่ก็ลด <laughs> ก็ลดตัวหนึ่งคือเก่า
อืม ครับ แต่ว่าหลักหนึ่งนี่เน้นหนึ่งหาบ่ปู
แมน
หนึ่งเก้านี่บ่จับให้เห็นบ่
หนึ่งเก้าเนี่ยมันมันมันเป็นเลขเลขมานำกันได้จังซี่แหม
เอามันมาปูมันก็มาได้ที่นี่ครับนี่เห็นบ่ครับหนึ่งหนึ่งเก้านี่ปูบ่จับนี่เห็นบ่ครับปูไปจับหนึ่งสี่หนึ่งหาแต่ว่านี่ปูเพิ่นไปจับหนึ่งหกหนึ่งหกคือบ่มีในสูตรบ่มีในเลขติดปูคือจับหนึ่งหก
เออ เออ หนึ่งหกนะเอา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 อีกสูตรหนึ่งมาใส่กัน
นี่ อ่าแต่ว่าปูบ่จับหนึ่งหกไอ้ยปูบ่จับหนึ่งเก้า
อืม
ไปจับหนึ่งหกแทนนี่ครับผมนี่มันจะออกมันจะมาหนึ่งเก้านี่แล้วผมว่านี่
มันก็อยู่มันก็อยู่ในนี้ละ
อืม
แต่แต่ว่าหกหกมันจะใส่มันมาตั้งแต่เลขสามตัว
ครับ
อีกสูตรหนึ่งที่เอาจับมาใส่ที่อาจารย์
อืม เอาก็คือบ่ก็คือบ่เขียนให้เพิ่นนำหนดปูหนึ่งเก้าเนี่ย
อาจารย์เขียนลงนี่ก็ได้
ครับผมอ่าแต่ว่าเด่นบอลหนึ่งเก้านี่ปู
มันเกิดไอ้ที่อันนี้ไอ้ที่หนึ่งกับเก้าเนี่ยมันมันมาเสมอกันนะนะ
ครับอืม
คันคันเก้ามาหนึ่งหนึ่งสิว่ามาคันหนึ่งมาเก้าสิว่ามาจังสินะมันมันเลยเป็นเฉียงเฉียงกันอยู่จังสินะ
อ๋อครับ อืม กันอ่าเอาทำมา
คันคันมาก็มานำกันเลยจังสิ
ครับ
ก็ก็สิบ่ลงให้
อ่าเอานะครับ
มันหกหกกลายเป็นหนึ่งหนึ่งเอเก้ากลายเป็นหกหกกลายเป็นเก้าจังสินะ
แต่ว่า ครับดับนี่ดับไปกลับได้อพี่น้องเด้อสามสี่สี่สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกหกห้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่สามแปดแปดสามสี่เก้าเก้าสี่ปูได้ตัดเนี่ย
แม่ อืม
นะครับท่านผู้ชมดับไปกลับบนล่าง
ดับ
แต่ปูเน้นหนึ่งหากับเก้าหานี่ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เลยปูดับเลขมักเบ้าเท่าอีกแล้วห้าศูนย์พี่น้องจะดับบ่อยู่งวดนี้แล้วประมาณนี้ปู
ฮะ จักไผแล้ว
จักไผจะดับจักหรือเบ้าเท่าจะดับ
จัก
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับปูเน้นให้แล้วชุดสามตัวสี่เก้าห้านะครับเป็นห้าเก้าสี่ไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่าสี่เก้าดับ
ซื้อตัวเดียวนี่ละทุนทุนโลด
เป็นได้คือสี่เก้าห้า ตัวเดียวเนี่ยถ้าปูสี่เก้าห้านี่บ่
สี่เก้าห้านี่แหละ
ครับกับสี่หนึ่งห้านะครับ
สี่หนึ่งห้านี่
อ่า ตัวร่องบ่ปู
ซื้อกลับกันเอา
อ่าแต่ปูเน้นสี่เก้าห้านะครับหาเก้าสี่บ่ได้ได้อพี่น้องเด้อเก้าสี่ดับเป็นสี่เก้าห้าแคปหน้าจอครับผมเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับให้โชคให้มานสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันเลขสัญจรแม่นบ่
บ่แน่ใจดิปูครับ
เลขสัญจรเด้
บ่ได้สัญจรครับผม
บ่เห็นว่าเลยค่ะปู่
เห็นบ่
ครับผมเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ